สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวสามช่าและพี่เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราพาพี่น้องสามช่าประธานบงประธานแบงค์นะฮะแล้วก็ พี่เอส พี่ลุงนะฮะโน่นพี่ลุงอยู่โน่นนะยืนถ่ายเลยอยู่โน่นนะครับ โทรศัพท์ก็รุ่นอะไรก็ไม่รู้เอาไปถ่ายไม่รู้จะเปียกน้ำเอา อยากได้โทรศัพท์ใหม่อะพี่ลุง <laughs> ฮะ นี่นะถนนข้าวเบือนะครับผม จังหวัดเพชรบูรณ์นะวันนี้พาพี่น้อง ทีมงานโดยทุกด่านนะกับสามช่านะมาเที่ยวที่ถนนข้าวเบือ ฮะตำบลบุ่งน้ำเต้าฮะ จังหวัดอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะผมนะ โอ้สาวๆบึมเลยนะ เล่นทั้งถนนนะครับระยะทางก็ประมาณ10 โลได้นะครับผม เนี่ยเล่นทุกปีนะครับ ตั้งแต่วันที่13 14 15นะครับผม นะพี่น้องท่านใดสนใจที่จะมาเที่ยวนะครับหรือผ่านที่เพชรบูรณ์นะครับ ทางไปหล่มสักนะครับผมอยู่กึ่งกลางระหว่าง นะหล่มสักกับเพชรบูรณ์ฮะห่างจากออกตัวเมืองมาจากเพชรบูรณ์ประมาณ21 โลนะ อันนี้เพิ่งเริ่มนะฮะยังไม่ได้เล่นนะครับเมื่อกี้ ไปตรงที่วัดนะครับประธานท่านนายอำเภอเขายังเปิด ไอ้ พิธียังไม่เสร็จนะนี่เขาเพิ่งเริ่มเล่นนะตอนเช้านะวันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ มีตลอดทั้งเส้นทางครับผม ตลอดทั้งเส้นทางระยะ10 กว่าโลนะฮะ จากหน้าปากทางมาถึงไอ้นี่ครับ เนี่ยเล่นกันตลอด <laughs> เล่นทั้งถนนนะเล่นทั้งเส้นทางนะผมนี่ข้างหลังเต็มนะ พี่น้องท่านใดที่มาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะเข้ามานะครับผม นะบ้านบุ่งน้ำเต้านะครับผมสี่แยกบุ่งน้ำเต้าเลี้ยวซ้ายนะครับถนนข้าวเบือนะเล่นกันทุกปีครับผม นะมี นะสงกรานต์นะตลอดทั้งเส้นทางนะครับผม ก่อนขึ้นน้ำตกธารทิพย์นะทางขึ้นน้ำตกธารทิพย์อะนะ บริการดีมากนะฮะน้ำฟรีนะครับผมน้ำฟรี นะมีแค่ถังกับขันก็พอนะครับผมน้ำฟรีตลอดทั้งเส้นทางนะครับ น้ำฟรีตลอดนะนี่สาวๆยิ้มด้วย <laughs> ดูข้างหน้าอีกฮะอันนี้ยังน้ำย่อยนะ เนี่ยที่นี่เขามีงบประมาณนะสร้างให้ ทุกปีนะครับผม ตรงนี้นะฮะจังหวัดเพชรบูรณ์พี่น้องท่านใดเที่ยวหรือผ่านมานะครับ อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับผม สนุกนะฮะ13 14 15นะครับ เรียกว่าถนนข้าวเบื่อนะ น้ำฟรีตลอดทั้งเส้นทาง10 กิโลนะ อันนี้จอดรอลูกชายซื้อแป้งกัน นอนข้างหลัง โอ้ยบังหมดแล้ว เอาอะไรลูก มันจะเปียกน้ำเปล่า โน่นนะ ไปกันต่อไปกันต่อ งานทริปนี้มาเที่ยวกับทีมงานโดนทุกด่านนะ โอ้โหรถมาเต็มเลยตลอดทั้งสายครับผม10 กว่าโล นะครับพี่น้องท่านใดที่ผ่านมาแวะมานะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ สงกรานต์นะถนนข้าวเบือนะครับ13 14 15นะครับ เล่นกันตลอดทั้งเส้นทางนะเล่นกันจนหำเปื่อยหมดนะ <laughs> น้ำฟรีตลอดทั้งเส้นทางครับผมพี่น้องท่านใดน้ำหมด ไม่มีเก็บเงินไม่มีอะไรเด็ดขาดนะครับ น้ำฟรีครับผม ขอเรียนเชิญมาเที่ยวนะครับ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตำบลหมู่น้ำเต้าอำเภอหล่มสักนะครับผมถนนข้าวเบือ นะอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับผม